สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่า แต่งเยอะกว่านี้ก็คงไม่มีแล้วนะ มันแต่งเยอะมากเลยนะครับ แต่งโคตรเยอะเลยนะ ไล่ของแต่งนี่ประมาณ 3 เดือนกว่าจะหมดนี่ <laughs> คีโมคีโมโคตรคีโมเลยอ่ะนะ คันนี้เป็นZ300นะเรามาดูของแต่งนะ ก่อนที่มาดูรอบคันเนี่ยของแต่งนะ คันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหแต่งเกินไปนะ มีความสุขกับการแต่งรถจริงๆอะคนนี้เนี่ยรถบ้านมือเดียวด้วยนะอ่ะชิวแต่งมาลายคาร์บอนนะครับ พวกน็อตก็ไทเทมานะครับผมนี่ไฮไลท์นะครับผม ไฟโปรเจคเตอร์หลายพันอยู่นะ 2-3 พัน 3-4 พันอยู่นะครับ ถือว่าแต่งเป็นหมื่นอะนะหมดเป็นหมื่นนะครับผมมีสติ๊กเกอร์ลายเฮ้ยลายผมเพิ่งเห็นนะสวยอะนะครับลายสวยเข้ากับตัวรถเลยนะครับสติ๊กเกอร์ล้อแต่งมาสติ๊กเกอร์แต่งมากาดหม้อน้ำแต่งมาแต่ลมแต่งมากันล้มแต่งมา อันนี้ก็ไปทำเป็นคาร์บอนนะเป็นลายคาร์บอนนะครับสีแดงคีบสีแดงนี่คีบสีแดงแต่งมาด้วยนะครับทำสีแดงสวยดีนะมันตัดกันแบบเนี่ยเห็นไหม มันสวยอะนะครับผม นี่อะไรอีกอะนี่ก็แต่งมาแค่ นะไปทำ Kevlar นะครับหน้าเคลือบคาร์บอนแต่งมานะครับอ่ะมีอะไรอีกกันดีดแต่งมานะครับผมสติ๊กเกอร์ล้อแต่งมานะท้ายสั้นแต่งมานะครับผมมีอะไรอีกไฟเลี้ยวตาแมวแต่งมานะกันดีดโอ้โหกันดีดนี่เนี่ยกันดีดถ้าใส่ต้องใส่แบบนี้นะครับแข็งแรงนะครับผม ท่ออาราชิแต่งมา slip-on นะครับผมดูรายละเอียดโอ้โหสวยเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้สวยๆนะนี่อ่ะ กันล้มเนี่ยเป็นของ Seven Speed ของดีนะครับของดีเลยนะครับผมสายถักแต่งมานะครับผมมีอะไรอีกอะกระจกปลายแฮนด์แต่งมานะครับปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับปั๊มบนเป็นเบอร์ 19 ของนะครับแอนนาลีนนะครับตู้ปลาไทเท สวยนะครับผมมีอะไรอีกอะนะ มีฝั่งนี้ก็มีกระจกปลายแฮนด์ ปลอกแฮนด์แต่งมานี่ก็เป็นของแอนดาลีนนะครับผมแอนดาลีนนะฮะแอนดาลีนแต่งมาด้วยแล้วก็มีสวิตช์แต่งมาด้วยเนี่ยสวิตช์แต่งมาคือเยอะนะครับมีครอบ Kevlar ครอบถัง Kevlar นะ Kevlar นะครับมีสติ๊กเกอร์แต่งมามีที่ติด GoPro นะครับครอบถังน้ำมันก็ติดสติ๊กเกอร์มา เหมือนไง คือสภาพโดยรวมของโอเคมันแต่งมาก็ประมาณนี้แหละครับมันก็แต่งเต็มคันนะครับแต่งเต็มคันเลยนะครับ อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะ คันนี้นะครับต้องบอกว่ารถบ้านมือเดียวแต่งมาขนาดนี้ก็ต้องแบบโอ้โห นะเลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยนะปี 16 นะครับคันนี้เป็น Kawasaki Z300 ปี 16 Special Edition นะครับผมออกรถ0 บาทผ่อนประมาณ 2,600 อ่ะนะครับ 2,600 2,700 ประมาณนี้นะครับไม่แพงนะไม่แพงแล้วของแต่งเป็นหมื่นอ่ะผมว่าเป็นหมื่นนะยางหน้าหลังก็โอเคนะครับ IRC IZS ยังเหลือเยอะนะเหลือเยอะอ่ะเรามาดูนะ สวยๆเลยนะรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแม็กอะไรสวยๆเลยนะเครื่องสวยๆนะครับนี่ฮะแต่เดิมจากโรงงานอาจจะมีร่องรอยการเนี่ยมันไม่ใช่ร่องรอยการใช้งานนะมันเป็นร่องเขาเรียกว่าตามอายุการใช้งานมีสีลอกนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณนี้แต่รถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นไง นี่โอ้โหนี่สวยๆสวิงอาร์มสวยๆอ่ะ Spoon ยกหลังแต่งมานะครับผมสวยๆเลย นะชุดทรงชุดสีก็สวยนะครับผม ไฟท้ายเดิมนะครับไฟท้ายเดิมๆเลยนะครับผมไฟท้ายเดิมๆยางหลัง IRC SSS ก็ยังเหลือนะครับผมนี่เป็นไงสวิงอาร์มฝั่งนี้ก็สวยๆจานเบรกนี่โอ้โห ผ้าเบรกเต็มนะฮะผ้าเบรกเต็มนะครับฝั่งนี้ก็จัดมาสวยๆชุดทรงชุดสีสวยๆนะเครื่องฝั่งนี้ก็อ่ะเป็นไงสวยๆเลยนะครับเครื่องฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับประมาณนี้นะ Special Edition จานเบรกหน้าก็สวยนะครับสวยๆเลยนะจานเบรกหน้าสวยๆเลยนะครับผมนี่มานะ สวยนะครับผมประมาณนี้นะ นี่อ่ะยางเต็มๆนะครับผมเรามาดูเลขไมล์ มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกนะ คันนี้กุญแจ2ดอกครบเลยนะครับ เลขไมล์ 38,000นะครับ38,000ปี16เยอะไหมผมว่ากำลังดีนะครับกำลังดีนะกำลังดีแต่งเต็มแต่งเยอะมากนะ นะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วยมั้ยเนี่ย power outlet มีให้ด้วยนะครับคือเยอะดูบนเลย <laughs> ถ้าแฮนด์ยาวนี้ก็มีอะไรของแต่งให้เยอะกว่านี้นะโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันมา ท่อโคตรเพราะเครื่องระบบไฟทำงาน 100% สวยมากนะเบรกโอเคนะเบรกใช้ดีมากนะเบรกใช้ดีเลยนะครับของแอนเดลีนนะครับผม ดู <coughs> ลูกเล่นไฟ เปิดสวิตช์ นี่โอ้โหยังไง นี่มีไฟโอ้โหเต็มเลยเนี่ย มีสวิตช์ไฟเล่นเต็มเลยนะครับ เต็มเลยอ่ะดู โอ้โหเต็มมีไฟ LED อย่างนี้ด้วยนะ ถูกใจวัยรุ่นนะถูกใจวัยรุ่นโอ้โหสวยนะ แม่งสวยอ่ะนะครับ อ่ะมา ประมาณนี้เลยไฟก็มีให้เล่นเต็ม นะ เครื่องโคตรดีนะผมต้องบอกว่า คือเจ้าของเดิม <laughs> รักษารถดีมากนะ รักษารถดีมากแล้วก็ไมล์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคไม่เยอะมากนะปี 2016 นะครับผม เอารถมือเดียวนะกุญแจ2ดอกครบเลยแต่งขนาดนี้ถ้าเอาไปแต่งเองผมว่าเป็นหมื่นอะนะครับเป็นหมื่นอะแต่ Bike Nice Shop ขายแค่ 79,000 บาทนะครับ 79,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 85,000 บาทออกรถ0บาทนะครับออกรถ0บาทผ่อนประมาณ 2,600 อะนะครับผม4ปีจบเลยนะฮะออกรถ0บาทนะใครชอบแต่งเต็มแบบนี้นะ <coughs> สีเขียวก็แต่งเต็มนะ มีสีเขียวกับสีดำมา ลองมาดูนะฮะลองมาดูใครสนใจสีไหนก็ลองมาดูนะครับผมโอเค นะ ใครสนใจคันนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะ ยินดีให้บริการนะครับ ออกรถ0บาทนะ0บาท0บาทนะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับ ฟรีค่าบริการทุกอย่าง คันหน้าเจอกันใหม่ คลิปหน้าเจอกันใหม่ รับรองว่าสวยๆแน่นอน Bike Nice shop จัดให้สวยๆแบบนี้เลยนะ โอเค ขอบคุณครับ